ว่าแล้วต้องมีสักวันหนึ่งที่เป็นแบบนี้ ถุงนี้ป้าอ้อใช้ใส่กระดาษเอาไว้จดนั่นจดนี่ ลิซ่าก็ชอบมาขย้ำชอบมาเล่นถุง แล้ววันนี้ หนูก็เข้าไปในถุง หาทางออกไม่ได้ใช่ไหม ถ้าไม่มีคนเห็นเนี่ยจะทำยังไง หืม ออกมาเร็วๆ ออกมาลูก ออกมาทางนี้เลย จะออกไหม เอาเร็ว ออกมา ป้าอ้อเปิดปากถุงให้แล้วเนี่ย เพราะหนูดื้อไง หนูชอบมาเล่นถุงป้าอ้อ ออกมาเร็วๆลูก ออกมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว <laughs> ก็ชอบมาเล่นบนถุงค่ะ เพราะว่ามันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยเขาชอบ เห็นไหม กระดาษป่นปี้หมดเลย ลิซ่า นี่ หนู หนูมาทำอะไรกับกระดาษป้าอ้อเหรอ ซนจริงๆ อืม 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 หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้เด็กดื้อ อืม ซนมากอ่ะ ยัง ยังซนไม่พอ ยังซนไม่พอ จะต้องไปเล่นรองเท้าเน่าอีก รองเท้านี่เอาออกไม่ได้เลยนะคะ วันไหนไม่ได้เล่นรองเท้านี่จะหงุดหงิด ต้องเอารองเท้ามาวางไว้ให้น้อง เขาจะได้เล่นอย่างเงี้ยทั้งวันนะคะ บ้าพลังไง ต้องทำให้พลังหมดก่อน เพราะไม่งั้นนางจะนอนดึก ต้องเล่นให้หมดแรงจะได้เพลีย จะได้นอนตั้งแต่หัววัน